ครับชาว Mac and Com อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ lower arm นะครับตัวนี้ นะครับ ปลายนี้ก็จะติดอยู่กับลูกหมากล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ แล้วก็นี้ติดกับตัวเฟรมของรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะติดอยู่กับตัวอมยิ้มนะครับ หรือว่าตัวกันโคลงนะครับ ตัวนี้ก็ติดอยู่กับโช้คนะครับ อันนี้เป็นของใหม่ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ สืบเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยมันหมดอายุนะครับ มัน ฉีกนะครับ ตัวบูชตัวนี้นะครับ จริงๆมันเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็ใช้นี่นะครับ อันนี้ถอดล้อนะครับ Deep Socket สำหรับเบอร์ 17 นะครับ ถอดล้อ แล้วก็ส่วนใหญ่หลักๆ ก็จะเป็นเบอร์ 21 นะครับ เบอร์ 21 นะครับ แล้วก็เป็นพวกซ็อกเก็ตถอดพวก กัน หินกระเด็นนะครับ cover ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยงัดนะครับ ตัวนี้ออกนะครับ ก็จะมีซ้ายขวานะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม ถอดล้อนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ โอเค เราก็ตั้งสามขาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาถอดล้อ เดี๋ยวทำข้างขวาก่อนนะครับ ถอดล้อนะครับ ใช้ดิฟ ถอดล้อเบอร์ 17 นะครับ โอเคครับ ข้างขวาก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ล้อถอดมาเรียบร้อย นะครับ นี่เราก็มาสำรวจนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอา cover เหล็กตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่า มันขวางนะครับ เวลาไขนะครับ cover พลาสติกนะครับ cover พลาสติก นี่ก็ไม่มีฝั่งนี้ก็ ข้างหน้าไม่ต้องถอดนะครับ ถอดพลาสติก cover ตัวหลัง ออกนะครับหนึ่งชุดนะครับ ก็จะเป็นเบอร์10เบอร์8นะครับ เหมือนคราวที่แล้วตอนเราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ถอด อันนี้เบอร์21ทั้งหมดเลย อันนี้ก็เบอร์21อันนี้เป็นเบอร์21นะครับ เบอร์21เบอร์21ทั้งหมดนะครับ โอเคซ็อกเก็ตเบอร์21เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเช็คช่วงล่างส่วนอื่นไปด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์21นะครับตัวนี้21เหมือนกัน21หมด ตัวที่มันมีปัญหาคือชุดนี้นะครับ ตัวนี้ มัน ชางลูกหมากมันขาดแล้ว ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับอมยิ้มเราเปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะเปลี่ยนสายน้ำมันเบรกด้วยนะครับหน้า โอเคครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลย ตอนนี้น็อต ตัวโช้คอัพออกมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวบุชใหญ่ตัวในนะครับออกมาเรียบร้อย นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ อมยิ้มก็ออกมาเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราพ่น AB40 ทำความสะอาดต่อไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปถอดนะครับ ตรง บุชปีกนกล่าอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะเอา ตัวนี้ออกใส่ตัวใหม่เข้าไปแทน นะครับเราก็เอา ออกจากตัวเฟรมรถแล้วนะครับ บุชตัวใหญ่ แล้วก็ตัวที่มันพังแล้วก็คือตัวนี้นะครับ มันฉีกยางฉีกหมดแล้วนะครับ เราก็ห้อยมันลงมาตัวนี้ก็เริ่มมีรอยร้าวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก ด้านบนนะครับ ตัวนี้ด้านบน เราจะเปลี่ยนตัวนี้ตัวใหม่ใส่เข้าไปครับเดี๋ยวทำความสะอาด พวกนี้ก่อนนะครับ โอเคครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราใส่อันใหม่ไปเลยนะครับ
วันดีๆก็มีเรื่องให้เลอะได้ ใหม่
หน้าตาแบบนี้นะครับ
ซับเข้มข้น Deluxe Perfume ล้ำหน้าด้วยพลังเอนไซม์ช่วยขจัดคราบให้สะอาดลึกยิ่งกว่า พร้อม Charming Booster หอมให้คุณพร้อมเฉิดฉายไฟใหม่
ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ อันใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ 80 ถึง 82 นิวตันเมตรนะครับตัว โช้คกับตัวเฟรมนะครับตัวนี้ก็ 80 ถึง 82 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 50 นิวตันเมตรแล้วก็หมุนอีก 60 องศานะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นแจ็คไว้แบบนี้เพื่อช่วยประคองนะครับ ขัน torque พอเสร็จแล้วก็เอาแจ็คลงนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ข้างขวาเราก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยขันค่า torque ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ล้อกลับนะครับแล้วก็ไปทำข้างซ้ายต่อนะครับตรงนี้เนี่ยตอนขัน torque เนี่ยเราจะต้องถอดตัว Cover น็อตยึด cover ของตัว speed sensor ออกนะครับไม่งั้นมันจะติด นะครับตัวนี้ก็ขันที่ 50 นิวตันเมตร แล้วก็บวกไปอีก 60 องศา turn นะครับ อันนี้ก็ 80 นะครับ 80 80 80 นะครับ ตัวละประมาณ 80 นิวตันเมตรทั้งหมดนะครับ ข้างล่าง ตอนนี้ก็เอาล้อข้างขวาขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเอาข้างซ้ายทำเสร็จแล้วก็เอารถลงแล้วก็ขัน ตัวน็อตล้ออีกนี้นะครับ ก็ประมาณ 130 นิวตันเมตรนะครับ นี่ข้างขวาเรียบร้อย แล้วก็เราก็มาเริ่ม ถอดล้อนะครับเช็คสภาพ ด้านขวาด้านซ้ายต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถอดนะครับ ตอนนี้เอาล้อลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะถอด ก็โอเคครับ ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ต่อข้างประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นสภาพข้างซ้ายนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้ว ข้างซ้ายก็จะถอดเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์จากข้างขวาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพ นะครับอมยิ้มนี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ข้างซ้ายก็ ใส่เรียบร้อยแล้วครับขัน torque เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาล้อใส่นะครับโอเค ตัว arm ล่างนะครับ อาการเสียมันคืออย่างเงี้ย นะครับมันจะฉีกขาดหมดแล้วนะครับ รอยฉีก แล้วก็ มันจะขยับได้ในแบบนี้ครับ แต่ของใหม่เนี่ยมันจะแข็งมาก เนี่ยครับ ถ้าเสียแล้วมันก็จะ ขยับได้แบบนี้ ของใหม่มันจะแข็งมากครับ แต่ว่ามันจะมีบูชเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บอันนี้ไว้ทำเป็น spare part ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ เราก็เปลี่ยนขัน torque ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ข้างขวานะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เอารถลงนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้างซ้ายนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย คืออาการมันจะมีเสียงดังกุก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 นะครับ เวลาเจอทางขรุขระนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันเสร็จ เดี๋ยวไปสรุปเครื่องมือที่ใช้กันนะครับ สวัสดีครับชาวแม็กแอนคอมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนช่วงล่างตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมานานแล้ว ตอนแรกแผนว่าจะเปลี่ยนพร้อมโช้คอัพ แต่ว่าสภาพมันไม่ไหวแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หมดสภาพแล้วนะครับ นี่ครับมันโยกได้นะครับถ้าของใหม่มันจะแข็งขาดหมดแล้วเนี่ย นะรอยขาด มันทำให้เวลาวิ่งทางขรุขระนะครับความเร็วต่ำเนี่ยจะได้ยินเสียงกุกกักกุกกักนะครับแต่ถ้าวิ่งความเร็วสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเครื่องมือมีอะไรบ้างครับตัวแรกที่จะต้องมีเลยนะครับก็คือ torque ประแจ torque เนี่ยก็คือ10 ถึง 100นะครับย่านที่ปรับนะครับ อันนี้เอามาโชว์เฉยๆนะครับตัวจริง ผมใช้ตัวหัวซ็อกเก็ต1/2นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นลูกหมากปีกนกล่างนะครับตัวใหญ่นะครับตัวบอลจอยตัวเนี้ย เปลี่ยนมาแล้วนะครับตั้งแต่ได้รถมาใหม่ๆวิธีจะเอามันหลุดจากกันเนี่ยเราต้องใช้ตัว เครื่องมือพิเศษครับซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตครับตัวประมาณ200กว่าบาทให้ซื้อ200 300ขึ้นไปนะครับอย่าซื้อถูกมากมันจะไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยเครื่องมือช่วยนะครับ ของผมเป็น DeWalt ตัว81891นะครับตัวนี้แรงนะครับก็ถอดทั้งล้อถอดทั้งอุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันจะเป็นซ็อกเก็ตเบอร์ 21นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็ช่วยขันนะครับทั้งด้านที่เป็น nut เราก็จะใช้ตัวแหวนปากตาย นะครับ ล็อกไว้แล้วด้านที่เป็น หัวโบ๊ทเนี่ยเราก็จะใช้ตัวซ็อกเก็ตขันนะครับหรือว่าจะใช้ตัวนี้ยิงนะครับเพราะมันจะแน่นมากนะครับก็ต้องยิง แล้วก็สิ่งที่จะใช้ในการถอด fairing ข้างล่างนะครับตัวกัน หินเดดใส่อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเบอร์13ซ็อกเก็ตเบอร์13กับซ็อกเก็ตเบอร์8นะครับเป็น fairing ข้างล่างเป็นเหล็กกับพลาสติกนะครับ ก็ประมาณนี้เครื่องมือไม่เยอะนะครับใช้เวลาก็ประมาณครึ่งวันก็เสร็จนะครับ ก็ถ้าไอถอด ครั้งแรกข้างนึงเนี่ยมันจะช้าหน่อยถ้าเราไม่เคยทำนะครับแต่พอเราทำข้างนึงเสร็จแล้วเนี่ยไออีกข้างนึงก็จะเสร็จเร็วนะครับ โอเคก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ในการเปลี่ยนตัว ปีกนกล่างตัวนี้นะครับ โอเคสวัสดีครับชาวแม็กคอม ก็เราเปลี่ยนตัวช่วงล่างไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำตามมาก็คือเอารถไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับเพราะว่า มุม ตัว angle ของมันเนี่ยมุม camber ของมันเนี่ย ตอนนี้ก็คือเป็นลบนะครับหุบเข้าไปเดี๋ยวเราไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทางนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะว่ามันบุบหุบเข้าไปนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยดีไซน์ทั่วไปเนี่ยตัว ล้อหน้าเนี่ยก็จะ camber มันจะลบนิดหน่อยนะครับประมาณที่ผมดูในสเปคมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณลบ 1.4 องศานะครับแต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเกินก็เดี๋ยวไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อกันนะครับโอเค Test เปลี่ยน lower arm นะครับ ตอน ระยะทาง 200,000 กับอีก630นะครับ สวัสดีครับชาว Mac and Home ครับ อันนี้ก็อยู่บนเจ้า W211 นะครับเราทำช่วงล่างเสร็จแล้วก็ ต้องไป ตั้งศูนย์นะครับเพราะว่ามุม camber มัน ติดลบเยอะนะครับ เราก็ต้องไปทำการตั้งศูนย์ ตามสเปคของตัว W211 เนี่ย ที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต ก็อยู่ประมาณลบ 1.4 องศานะครับตัวมุม camber ก็เดี๋ยวไปตั้งที่ออโต้แบ็ก ลพบุรีนะครับ โอเค แล้วก็ลมยางเนี่ยลมยางถ้ากรณีที่ไม่มีโหลดนะครับคือนั่ง2คน นั่งหน้า2คนเนี่ยหรือว่านั่งหน้าคนหนึ่งหลังคนหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ล้อหน้า 29 psi นะครับแล้วก็ล้อหลัง 32 นะครับ แต่ถ้ามีโหลดนั่ง4คนมีของด้วยเนี่ยล้อหน้าก็จะเป็น 32 แล้วก็ล้อหลังก็จะเป็น 41 นะครับโดยประมาณก็คือไม่เกินนะไม่เกิน 41 ล้อหน้าไม่เกิน 32 ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวก็ไปถึงแล้วค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้รถก็ ไม่มีกุกกักแล้วนะครับ อาการกุกกัก นะครับเดี๋ยวเช้า วันไหนไป รับทานโจ๊กหน้าวังนารายณ์เนี่ยเดี๋ยวจะอัดเสียงให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับไอ้บริเวณที่ขับไปแล้วเจอถนนไม่เรียบแล้วมันดังเสียงกุกกักนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ต้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านออโต้แบค